เพลงพี่บีมอีกแล้ว โอเคเพลงบีมใช่ปะใช่ใช่เพลงนี้ให้บีมเลย จริงๆงั้นเอางี้ใครที่เป็น FC บีมอะแอบเอ้ย แคปหน้าจอให้น้องบีมหน่อยนะคะเดี๋ยวจะฝากค่าอะไรไปให้น้องบีมหน่อยแล้วก็แคปแล้วก็แท็กไปให้น้องบีมเยอะๆนะ ให้น้องบีมรับใน IG เยอะๆ
ถ้าพี่ยังไม่มีใคร ยังมีหนูอยู่ตรงนี้นะคะ
สัญญากับเธอคนนี้จะไม่ทำให้เธอผิดหวังจะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้งไม่ให้เธอหายไปไหนเลยสัญญากับเธอคนนี้จะมีแค่เธอตลอดไปแล้วจะไม่มองใครไม่มีใครนอกจากเธอ ก็มี
มือทำไมอะ ก็สัญญากับเธอคนนี้จะไม่ทำให้บีมผิดหวังจะไม่ปล่อยมือบีมสักครั้งจะไม่ให้หายไปไหนเลยก็แค่นี้อ่ะก็แค่ย้ำๆอ่ะจะไม่ปล่อยมือย้ำๆไงไม่ปล่อยมือบีมไปไหนคือย้ำแบบไม่ปล่อยนะอะไรเงี้ยคือแบบแน่นไง อะไรของเธอกันเนี่ย พวกเธอคิดอะไรกันงงมากเลยอ่ะ ก็จะไม่ปล่อยมือบีมเลยไง อะไรกันน่ะ อธิบายเดี๋ยวนี้ อธิบายเดี๋ยวนี้อะไรค่ะ ฝากไปบอกบีมด้วยโอเคไปบอกบีมนะ โอเคปะ อ่ะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อะไรทุกคนเป็นอะไรกัน